เวลาที่เราพูดถึงคำว่าโจรสลัด ภาพในหัวของหลายคนก็คงจะเป็นเรือโจรสลัดลำใหญ่ ธงกะโหลกไขว้ กัปตันตาเดียว แล้วก็การดวลปืนดวลดาบกันกลางทะเลใช่ไหมครับ แต่ผมอยากจะชวนทุกคนมาลองจินตนาการภาพใหม่ ภาพของโจรสลัดในน่านน้ำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่เอง ที่อาวุธที่พวกเขาพกติดตัวและเชื่อมั่นที่สุด อาจจะไม่ใช่ดินปืนหรือเหล็กกล้า แต่มันคืออาคมครับ วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งไปในโลกความเชื่ออันลี้ลับของเหล่าโจรสลัดแห่งคาบสมุทรมลายูและหมู่เกาะต่างๆ เรื่องราวที่คาถาอาคม รอยสักศักดิ์สิทธิ์และเครื่องรางของขลัง ถูกให้ความสำคัญมากกว่าเทคโนโลยีปืนไฟจากโลกตะวันตก นี่คือประวัติศาสตร์ที่การรบไม่ได้วัดกันแค่ที่อาวุธ แต่คือการปะทะกันของพลังแห่งความเชื่อ ถ้าพร้อมแล้วก็ชักใบเรือแล้วตามผมมาเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูของขลังของพวกเขา เราต้องเข้าใจโลกที่พวกเขาอยู่กันก่อนครับ ทะเลในสมัยศตวรรษที่ 17 ถึง 19 ไม่ใช่แค่พื้นที่เวิ้งว้างว่างเปล่า แต่มันคือบ้าน คือชีวิต และคือสุสานของคนนับล้าน ความตายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจากพายุ โรคภัยไข้เจ็บ หรือการถูกจู่โจม อย่างที่เราพอจะทราบกันอยู่ว่า พื้นฐานความเชื่อของผู้คนในภูมิภาคนี้คือคติความเชื่อเรื่องวิญญาณ หรือ animism ครับ พวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติมีจิตวิญญาณสถิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ก้อนหิน แม่น้ำ และแน่นอน เจ้าแห่งท้องทะเล ดังนั้นการจะใช้ชีวิตรอดในทะเลได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือการเดินเรืออย่างเดียว แต่ต้องสื่อสารและเป็นมิตรกับพลังลี้ลับเหล่านี้ด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไสยศาสตร์และอาคมถึงไม่ใช่เรื่องงมงายสำหรับพวกเขา แต่มันคือวิทยาศาสตร์ คือเทคโนโลยีในแบบของเขา ที่จะช่วยให้รับมือกับโลกที่โหดร้ายและคาดเดาอะไรไม่ได้เลย การมีอาคมติดตัว มันก็เหมือนการมีกรมธรรม์ประกันชีวิตชั้นดีนั่นเองครับ ดาวร้ายแห่งท้องทะเล โจรสลัดในภูมิภาคนี้ไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวนะครับ แต่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์ที่น่าเกรงขามมากๆ เรามาทำความรู้จักตัวท็อปๆกันสักหน่อยดีกว่า กลุ่มแรก ชาวอิลานุน มาจากตอนใต้ของฟิลิปปินส์ กลุ่มนี้คือที่สุดของความน่ากลัวเลยครับ พวกเขาเชี่ยวชาญการรบทางทะเล ใช้เรือขนาดใหญ่ที่เรียกว่าลานง ที่บรรจุปืนใหญ่และฝีพายได้เป็นร้อยคน เป้าหมายหลักของชาวอิลานุนคือการปล้นสะดมเมืองท่าใหญ่ๆ และจับคนไปเป็นทาส ถือเป็นกลุ่มที่สร้างความปวดหัวให้กับเจ้าอาณานิคมสเปนและชาวดัตช์แบบสุดๆ กลุ่มต่อมา ชาวบาลางินกิ เป็นอีกกลุ่มจากทะเลซูลู กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีเรือใหญ่เท่าอิลานุน แต่ความโหดเหี้ยมและประสิทธิภาพในการปล้นนั้นไม่แพ้กัน พวกเขาใช้เรือที่เพรียวและแล่นได้เร็วกว่า เรียกว่าการาย พวกเขาเชี่ยวชาญการซุ่มโจมตี และเป็นนักล่าทาสตัวฉกาจเลยทีเดียว กลุ่มสุดท้ายโอรังเลาหรือชาวเล กลุ่มนี้คือผู้ที่เกิดและเติบโตในทะเลอย่างแท้จริงครับ พวกเขาอาจจะไม่ใช่โจรสลัดเต็มตัวในบางครั้ง แต่ก็รับจ้างเป็นทหารเรือให้กับสุลต่านต่างๆ จุดแข็งของพวกเขาคือมีความรู้เรื่องทะเลและเกาะแก่งทุกซอกทุกมุม และแน่นอนว่าเมื่อถึงคราวต้องปล้น พวกเขาก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่แพ้ใคร ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีวิชาอาคมและความเชื่อเฉพาะถิ่นของตัวเอง แต่แก่นกลางที่พวกเขามีร่วมกัน คือการนำพลังลี้ลับมาใช้เพื่อความได้เปรียบในการรบนั่นเองครับ เกราะทิพย์แห่งนักรบ ไอเทมชิ้นแรกที่ติดตัวไปจนวันตาย นั่นก็คือรอยสักหรือการสักยันต์ครับ นี่ไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่คือการลงอาคมบนร่างกายโดยตรง กระบวนการสักยันต์นั้นศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะสักก็ได้ ต้องทำโดยอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม หรือที่เรียกว่าดูกุล หรือโบมก หมึกที่ใช้ก็ไม่ใช่หมึกธรรมดา แต่อาจจะผสมว่านยา เถ้ากระดูก หรือของมงคลต่างๆ เพื่อเพิ่มความขลัง ขณะสักก็จะมีการบริกรรมคาถากำกับตลอดเวลา แล้วฟังก์ชันหลักๆ ที่โจรสลัดต้องการจากรอยสักนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าเปรียบเทียบกับพุทธคุณแบบของไทยที่เราคุ้นเคยให้เข้าใจง่ายๆ อย่างแรกเลยก็คือ คงกระพันชาตรี อันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยแน่นอน โจรสลัดเชื่อว่าจะทำให้ผิวหนังเหนียว ทนทานต่อศาสตราวุธทุกชนิด ดาบฟันไม่เข้า มีดแทงไม่ทะลุ กระสุนปืนก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งความเชื่อนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นนักรบเดนตาย ที่พร้อมจะวิ่งเข้าใส่ปากกระบอกปืนของศัตรู ต่อมาก็มหาอุด เป็นออปชั่นเสริมจากคงกระพัน คือนอกจากจะป้องกันตัวแล้ว ยังทำให้ศัตรูยิงปืนไม่ออก หรือยิงไม่ถูกตัวเราเลยด้วยซ้ำ อีกอย่างก็แคล้วคลาดที่ช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ เหมือนมีเซนส์ล่วงหน้าหลบหลีกได้ทันท่วงที สุดท้ายก็มหาอำนาจ ส่วนใหญ่จะเป็นลายสักรูปสัตว์ดุร้ายอย่างเสือหรือจระเข้ เชื่อว่าจะทำให้ผู้สักมีบารมี น่าเกรงขาม แค่จ้องตาศัตรูก็ขวัญอ่อนแล้ว ดังนั้นรอยสักสำหรับโจรสลัดจึงเปรียบเสมือนชุดเกราะที่มองไม่เห็น มันคืออาวุธทางจิตวิทยาที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งที่พวกเขามีเลยครับ ไอเทมที่เสริมพลังพิสดาร ถ้าการสักยันต์คือการอัปเกรดค่าพลังป้องกันแบบติดตัวถาวร เครื่องรางของขลังก็คือไอเทมเสริมหรือ power ups ที่สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ครับ ซึ่งมีหลากหลายหมวดหมู่มากๆครับ หมวดแรก การป้องกันตัว นอกจากรอยสักแล้วก็จะมีพวกตะกรุดที่ลงอาคม ผ้าประเจียด ผูกแขนหรือโพกหัว หรือวัตถุในตำนานอย่างบสิกุนิง หรือเหล็กไหลเหลือง ที่เชื่อกันว่าเป็นโลหะศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ผู้ครอบครองคงกระพัน ต่อมาเป็นหมวดล่องหนและหลบหลีก อันนี้น่าสนใจมากครับ มีความเชื่อในไม้มงคลบางชนิด เช่น กายูราจา หรือไม้พระราชา ที่เชื่อว่าถ้าพกติดตัวหรือนำไปทำด้ามกริช จะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นตัวเรา หรือทำให้เรือทั้งลำหายไปจากสายตาของเรือลาดตระเวนได้ และหมวดเกี่ยวกับพลังโจมตีและอำนาจ อันนี้ของคลาสสิกเลยครับ เช่น เขี้ยวเสือ เขี้ยวหมูป่าตัน งาช้าง เชื่อว่ามอบพลัง ความกล้าหาญและทำให้ศัตรูหวาดกลัว สุดท้ายก็เป็นหมวดควบคุมธรรมชาติ อันนี้สำหรับกัปตันเรือหรือผู้นำเลยครับ อาจจะเป็นอัญมณีหรือของขลังบางอย่างที่เชื่อว่าสามารถเรียกฝนห้ามพายุ หรือทำให้ทะเลสงบลงได้ ถือเป็นของระดับสูงที่สำคัญต่อการเดินเรืออย่างมาก ลองนึกภาพตามดูสิครับ กัปตันโจรสลัดอิลานุนคนหนึ่ง บนตัวมีรอยสักเต็มไปหมด ที่เอวเหน็บกริชด้ามไม้ล่องหน ในคอแขวนเขี้ยวเสือ และในหีบสมบัติมีหินเรียกพายุ นี่มันกองทัพ One Man Army ชัดๆ กฎแห่งท้องทะเล การมีของดีติดตัวอย่างเดียวยังไม่พอครับ การจะใช้ของขลังให้ได้ผลเต็มที่นั้นต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดด้วย ก่อนออกเรือไปปล้นแต่ละครั้งจะต้องมีพิธีกรรมเสมอครับ หมอผีประจำเรือจะทำพิธีบวงสรวง ดวงวิญญาณแห่งท้องทะเลและบรรพบุรุษ เพื่อขอพรให้การเดินทางราบรื่นและประสบความสำเร็จ จากนั้นก็จะมีการเสี่ยงทายเพื่อหาฤกษ์ยามที่ดีที่สุดในการออกเรือ อาจจะโดยการดูทิศทางควันไฟ การเผากระดูกสัตว์ หรือการอ่านลายบนเครื่องในสัตว์ ถ้าผลออกมาว่าไม่ดีก็คือยกเลิกแผนทันทีครับ ไม่มีการฝ่าฝืนเด็ดขาด และเมื่ออยู่กลางทะเลแล้ว ก็จะมีข้อห้ามหรือปันตัง ที่ทุกคนบนเรือต้องยึดถือร่วมกัน เช่น ห้ามแสดงความโอหังหรือท้าทายทะเล ห้ามพูดจาหยาบคายเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้ามทิ้งของสกปรกลงทะเลโดยไม่ขออนุญาต ห้ามทำเรื่องผิดผีบนเรือ การละเมิดข้อห้ามเหล่านี้เชื่อว่าจะทำให้ของขลังเสื่อม อาคมไม่ทำงาน และที่เลวร้ายที่สุด คืออาจจะโดนเจ้าแห่งท้องทะเลลงโทษทำให้เรืออับปางหรือเจอพายุใหญ่ได้เลย ดังนั้นกฎเหล่านี้จึงทำหน้าที่เป็นเหมือนวินัยของกองทัพที่ควบคุมให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และมีเป้าหมายเดียวกัน เมื่ออาคมล้มเหลว หรือจริง ๆ แล้วมันไม่เคยล้มเหลว มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ แล้วอาคมและของขลังพวกนี้มันได้ผลจริงหรือเปล่า แน่นอนว่าในหน้าประวัติศาสตร์ มีบันทึกมากมายที่โจรสลัดเหล่านี้พ่ายแพ้และถูกสังหาร โดยเจ้าอาณานิคมตะวันตก โจรสลัดที่เชื่อว่าตัวเองคงกระพันก็เสียชีวิตจากกระสุนปืนใหญ่ได้เหมือนกัน แล้วแบบนี้แปลว่าอาคมไม่มีจริงใช่ไหมสำหรับมุมมองของพวกเขามันไม่ใช่แบบนั้นครับ ระบบความเชื่อนี้มีความยืดหยุ่นสูงมาก เมื่อใดก็ตามที่อาคมดูเหมือนว่าจะล้มเหลว มันจะมีคำอธิบายรองรับเสมอ เช่น ผู้ใช้ทำผิดข้อห้าม คนที่ตายอาจจะไปละเมิดปันตังข้อไหนสักข้อเข้า มนต์ก็เลยเสื่อม ศรัทธาไม่มากพอ จิตใจของเขาอาจจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับพลังของอาคมนั้นได้ ถึงฆาตจริง ๆ ไม่มีอาคมไหนฝืนชะตากรรมได้ ถ้าถึงเวลาที่ต้องตายก็คือต้องตาย ศัตรูมีของดีกว่า เป็นไปได้ว่าฝั่งตรงข้ามก็มีอาคม หรือได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งกว่า เห็นไหมครับว่าความเชื่อนี้มันแทบจะเป็นระบบที่สมบูรณ์ในตัวเอง มันให้ความหวังและความกล้าหาญในตอนที่สำเร็จ และก็มีคำตอบให้ในตอนที่ล้มเหลว ในขณะที่ชาวตะวันตกมองว่านี่คือเรื่องงมงาย แต่สำหรับโจรสลัดในภูมิภาคนี้ นี่คือการต่อสู้ทางจิตวิญญาณที่พวกเขาไม่มีวันแพ้อย่างแท้จริง และนั่นก็คือเรื่องราวของอาคมโจรสลัดแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าในหน้าประวัติศาสตร์นั้น สงครามไม่ได้วัดกันที่เทคโนโลยีหรือกำลังพลเพียงอย่างเดียว แต่ขวัญและกำลังใจ ซึ่งถูกหล่อหลอมขึ้นจากความเชื่อและวัฒนธรรมนั้นมีความสำคัญไม่แพ้กันเลย พลังของรอยสักและเครื่องราง อาจจะไม่ได้อยู่ที่การป้องกันกระสุนได้จริง ๆ แต่อยู่ที่การป้องกันความกลัวในใจของผู้สวมใส่ต่างหาก มันเปลี่ยนชาวประมงธรรมดาให้กลายเป็นนักรบผู้กล้า และทำให้กลุ่มโจรเล็กๆ สามารถต่อกรกับมหาอำนาจของโลกได้เป็นร้อยๆ ปี แม้ว่ายุคของโจรสลัดจะหมดไปแล้ว แต่มรดกความเชื่อเหล่านี้ยังคงตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสักยันต์ การพกเครื่องรางของขลัง หรือความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมชาติ ซึ่งยังคงเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนในภูมิภาคนี้อยู่เสมอ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง คิดว่าพลังแห่งความเชื่อสามารถเอาชนะเทคโนโลยีได้จริงไหม หรือเคยได้ยินเรื่องราวของขลังแปลกๆจากที่ไหนอีกบ้าง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวในประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์ติดมันนำเรื่องราวแง่มุมแปลกๆในประวัติศาสตร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ